คุณผู้ชมคะประเทศไทยมีกฎหมายตรวจจับความเร็วของรถที่ชัดเจนมากอย่างนะชัดเจนมากนะคะเพื่อที่จะต้องการลดพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ปรากฏว่าถึงแม้จะมีกฎหมายแบบนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนนก็ไม่ได้ลดลงเลยค่ะผู้ที่ทำงานด้านนี้ระบุว่าที่จริงแนวทางแก้ปัญหาการใช้กฎหมายอย่างเดียวคงจะไม่ได้ผลค่ะต้องสร้างวัฒนธรรมการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนขึ้นมาร่วมกันโดยเฉพาะการสร้างจิตสำนึกร่วมกันค่ะติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณอังสนาวงเจเซมค่ะคุณอังสนาคะ
ค่ะคุณณัฐฐาประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้ทำให้นักวิชาการหลายท่านเห็นตรงกันนะคะว่าประชาชนจะตื่นตัวไม่นานเวลามีข่าวความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ทำให้การขับเคลื่อนเรื่องนี้นอกจากจะต้องจริงจังแล้วยังต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะและในปีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกให้การปรับทัศนคติให้ผู้ขับขี่มีสติมีวินัยมีน้ำใจเมื่อใช้รถใช้ถนนเป็นแนวทางสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยค่ะ
โดยภาวะนิสัย ของคนส่วนใหญ่ก็จะมีนิสัยฝ่าฝืนในบางสิ่งบางอย่างซึ่งเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรเพราะฝ่าฝืนเล็กๆน้อยๆก็จะนำไปสู่ฝ่าฝืนที่มันมากยิ่งขึ้นนะฮะเช่นการใช้ความเร็วถ้ามีเจ้าหน้าที่ก็จะขับรถตามกฎจราจร ไล่เรียงกันไปแต่เมื่อไหร่ที่ไม่พบเจ้าหน้าที่ก็มักจะแซง ในที่ขับขันหรือว่าการขับรถที่เร็วเกินกว่าที่กำหนด
แม้บ้านเราจะมีพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี 2522 ที่ระบุโทษชัดเจนเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนแต่ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงสะท้อนนะคะว่าการเกิดอุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่มักเกิดในเวลาที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจค่ะแม้จะติดกล้องตรวจจับความเร็วก็มีผู้ฝ่าฝืนจำนวนมากจะหวังพึ่งกฎหมายเพียงอย่างเดียวคงไม่ไหวนะคะโดยเฉพาะเมื่อผู้ขับขี่ไม่สร้างความตระหนักในตัวเองร่วมด้วย
บทกฎหมายที่จะเป็นอยากใช้เนี่ยก็พอสมควรกับความผิดของประชาชนที่กระทำผิดในสิ่งนั้นอยู่แล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่เมื่อกี้ผมเรียนว่าความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมว่าเราจะไม่ฝ่าฝืนกฎหมายร่วมกันไหมเราจะปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยกันไหมนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกับหลายๆประเทศก็ใช้วิธีความรับผิดชอบร่วมกันก็ อุบัติเหตุก็จะเกิดลดลงครับ
ที่ผ่านมาหลายหน่วยงานต่างพยายามสร้างพฤติกรรมการขับขี่ที่เหมาะสมผ่านโครงการรณรงค์มากมายค่ะอย่างภาพยนตร์โฆษณาชุดเมาไม่ขับจากสสส.หรือเด็กไทยซ้อนท้ายใส่หมวกที่มูลนิธิป้องกันอุบัติเหตุแห่งเอเชียและองค์การช่วยเหลือเด็กได้นำบุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วมเปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แม้ภาคส่วนต่างๆจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นแต่ก็ยังไม่มากพอค่ะถ้าเปรียบเทียบกับความประมาทของผู้ขับขี่การปรับบทบาทของเจ้าหน้าที่มีส่วนสำคัญอย่างมากนะคะที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจวินัยจราจรมากขึ้นอย่างตำรวจทางหลวงนครปฐมที่ใช้ประสบการณ์จากงานหลักไปเป็นครูอาสาสมัครสอนเรื่องกฎหมายจราจรตามสถานศึกษาค่ะ
สัญญาณเป่ายาวหนึ่งครั้งตัวอย่างเช่น
เมื่อมาตรการทางกฎหมายเพียงอย่างเดียวไม่สามารถลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนได้ เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจทางหลวง 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงนครปฐมจึงสละเวลาจากงานหลักมาสวมบทบาทเป็นครูข้างทางหวังปลูกฝังวินัยจราจรให้นักเรียนตามสถานศึกษา
ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเราเองที่เรา มีจิตอาสาที่เข้าไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาคือใช้ความรู้ความสามารถในส่วนตัวที่เรามีงานประจำอยู่แล้วผมเป็นงานจราจร แล้วก็เอาความรู้ในงานจราจรเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับน้องๆเพื่อบ่มนิสัยให้น้องๆเนี่ยมีความรู้การขับขี่ปลอดภัย จุดประสงค์หลักก็คือว่าให้ลดอุบัติเหตุนี่แหละครับ
การลงพื้นที่แต่ละครั้งเรียกว่าการออกหน่วย แบ่งจัดกิจกรรมเป็น2ช่วง เริ่มจากเล่าเรื่องราวอุทาหรณ์ก่อนสะท้อนเชื่อมโยงเข้าประเด็นกฎหมายด้วยเทคนิคบรรยายให้เห็นภาพ ประกอบกับตั้งคำถามให้นักเรียนตอบ เพื่อสร้างสีสันให้เกิดบรรยากาศอยากมีส่วนร่วม การนำสนามจำลองมาไว้ในโรงเรียนเป็นกิจกรรมที่นักเรียนกลุ่มนี้ชอบที่สุด เพราะนอกจากได้เห็นตัวอย่างการขับขี่ที่ปลอดภัย ยังได้ทดลองขับรถเสมือนอยู่บนถนนจริง นับเป็นความท้าทายในการเรียนรู้ที่พวกเขามองว่าหาไม่ได้จากหลักสูตรขั้นพื้นฐานในห้องเรียน
วัยรุ่นส่วนใหญ่พอเจอตำรวจส่วนใหญ่จะกลัวกัน แต่ถ้าเขามาสอนอย่างนี้มันจะดีกว่าครับ
ก็ได้รู้นะครับว่ากฎจราจรนะครับ ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ถ้าไม่ปฏิบัติตามนะครับ จะมี อุบัติเหตุเกิดขึ้นในท้องถนนได้นะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนมองว่าการเปิดโอกาสให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาสร้างกระบวนการเรียนรู้แบบนี้ เหมือนมีครูมาช่วยปรับพื้นฐานความเข้าใจเรื่องวินัยจราจร อย่างน้อยก็มีคนมาช่วยสอน หรือเตือนสติให้ระมัดระวัง และยับยั้งชั่งใจเรื่องการขับขี่ปลอดภัยให้มากขึ้น
โรงเรียนก็ เราก็สอนเขาแนะนำเขาแต่ว่าถ้ามีหน่วยงานอื่นมาร่วมด้วยเนี่ยมันจะช่วยกันหลายฝ่ายมันจะยิ่งทำให้เด็กนั้นมีความได้เห็นภาพเห็นกิจกรรมหรือเห็นประสบการณ์อะไรต่างๆที่ทางตำรวจนำมาให้เด็กได้เห็นเนี่ยจะยิ่งทำให้เขามีความระวังมากขึ้น
ด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่ทำให้รู้ดีว่าอุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่เกิดจากวินัยจราจร การปลูกฝังและบ่มเพาะให้เกิดความตระหนักจึงสำคัญ หากจะบังคับใช้กฎหมาย ควรเป็นทางเลือกสุดท้ายที่นำมาขับเคลื่อน ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ตำรวจทางหลวงกลุ่มนี้ได้กลายเป็นครูข้างทางของนักเรียนตามสถาบันการศึกษาต่างๆ แม้เป็นภาระงานที่เพิ่มขึ้น แต่นี่คืออีกบทบาทที่ช่วยสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นบนท้องถนน สศิธร สุขบด ThaiPBS รายงาน